ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Tiger D โฟร์ ดี ปี ศูนย์สาม นะคะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูนะคะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power นะคะ มีระบบไฟฟ้าเครื่องเกียร์ดีค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ทุกท่าน สี่ ประตูนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ท้ายไม่หอนนะคะ เฟืองท้ายไม่หอนเนาะ แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างดีค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมคัสซีสวยนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ วิ่งได้ปกตินะคะ ทุกท่านใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะคะ ภายในตามรูปนี้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะหนังค่ะ สวยสะอาดตาพร้อมใช้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ติดต่อดูรถได้ที่รามอินทราห้าสิบแปด นะคะ สายตรงไปหาผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ